สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์อีกเช่นเคยค่ะ เจอกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับ ชาวจังหวัดเลยนะคะ ก็ไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์กันได้นะคะ วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์แสดงอยู่ที่บขส อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ F อย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็บัตรกลุ่มปิดเปิดขายแล้วนะคะ ซื้อบัตรได้ที่ อาร์ บี Online Live ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่กิฟต์ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ปังด้วยนะคะ